วันนี้ผมจะสอนส้มหนึ่งลูกเนี่ย ดีกว่าน้ำส้มกล่องเนี่ยห้าข้อด้วยกันนะครับผมไม่ได้บอกว่าน้ำส้มกล่องไม่ดีนะทุกคนการรับประทานน้ำส้มกล่องเนี่ยมันก็ดีตรงที่มันผ่าน pasteurizer pasteurizer แล้วสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือมันสะอาดเชื้อโรคไม่มีเลยดังนั้นการรับประทานน้ำส้มกล่องเนี่ยมันจะมีประโยชน์เรื่องนี้แล้วน้ำส้มกล่องเนี่ยยังคงมีน้ำตาลอยู่ต่อให้มันผ่าน pasteurizer นะครับมันยังมีน้ำตาลอยู่ทุกคนนะครับข้อหนึ่งสิ่งที่ส้มเป็นลูกมีมากกว่าคือใยอาหารแน่นอนงั้นถ้าเราเปรียบเทียบภาพแล้วกันระหว่างน้ำส้มคั้นที่คั้นสดๆเลยเขาพบว่าใยอาหารที่ไม่ละลายน้ำเป็นกากโดยส่วนใหญ่เนี่ยจะไม่ได้ผ่านรูไปบางคนก็บอกว่าอ้าวแล้วทำไมถ้าเราดูไฟเบอร์ตรงนี้ทำไมมีไฟเบอร์ ศูนย์จุดห้า กรัม ไฟเบอร์ ศูนย์จุดห้า กรัมเกิดจากนะไฟเบอร์บางส่วนที่มันละลายน้ำได้เนี่ยหรือมันมีขนาดเล็กเนี่ยมันลอดผ่านรูเล็กๆเข้าไปดังนั้นคนที่ดื่มน้ำส้มเป็นแก้วน้ำส้มคั้นหรือน้ำส้มกล่องเนี่ยจะมีใยอาหารไหมมีแต่มันหายไปเกือบทั้งหมดใครก็ตามอยากได้ใยอาหารเพื่อช่วยระบบการขับถ่ายต้องรับประทานแบบเป็นปั่นหรือรับประทานเป็นส้มสดๆเป็นลูกอ่ะคำถามก็คือสมมุติว่าเราตัดสินใจแล้วเราจะเอากากออก แล้วเหลือเฉพาะน้ำอย่างเดียวนะครับสมมุติถ้าเรายังไม่ได้เอาไปพาสเจอไรเซอร์นะยังไม่ได้ผ่านความร้อนใดๆเนี่ยคือน้ำตาลเนี่ยยังคงอยู่ไหมน้ำตาลยังคงอยู่ดังนั้นน้ำตาลจะลอดผ่านรูที่ใช้ในการคั้นน้ำผลไม้ออกมาได้แน่นอนฉันอยากได้แค่น้ำตาลเอามาใช้เป็นพลังงานในการทำงานออกกำลังกายเนี่ยเราสามารถดื่มเป็นน้ำส้มคั้นได้น้ำส้มคั้นก็จะมีน้ำตาลเป็นสองเท่าเลยน้ำส้มหนึ่งแก้วจะมีน้ำตาลเทียบเท่ากับการรับประทานข้าวหนึ่งทัพพีพูนๆดังนั้นหมายความว่า ส้มที่เราไปซื้อมาเป็นกล่องหรือคั้นมาเป็นแก้วเนี่ยเท่ากับน้ำตาลเท่ากับข้าวสวยหนึ่งทัพพีเลยนะทุกคนดังนั้นใครก็ตามที่เป็นเบาหวานอยู่ใครก็ตามที่กำลังควบคุมน้ำหนักอยู่กลัวน้ำตาลจะขึ้นกลัวไขมันจะขึ้นเนี่ยอย่าลืมนะว่าในน้ำส้มมีน้ำตาลด้วยอ้วนได้และก็สามารถทำให้เบาหวานเพิ่มขึ้นได้นะครับข้อที่สามนะครับคือวิตามินซีถ้าเป็นคั้นสดนะ น้ำตาลเท่ากันและวิตามินซีเกลือแร่ทุกอย่างเท่ากันนะถ้าเราตั้งทิ้งไว้ล่ะสมมุติว่าผมมีส้มมาหนึ่งลูกนะตั้งไว้ในครัวกับผมคั้นเสร็จแล้วนะแล้วตั้งทิ้งไว้ในตู้เย็นส้มวางอยู่ข้างนอกมีเปลือกหุ้มอยู่ป้องกันวิตามินซีสลายตัวแต่พอเมื่อไหร่ก็ตามเราคั้นน้ำส้มใส่ตู้เย็นแล้วตั้งทิ้งไว้ผมเอาภาพมาให้ดู ภาพมันจะเป็นแบบนี้ เมื่อไหร่ก็ตามนะครับกราฟแนวตั้งตรงนี้คือปริมาณของวิตามินซีที่ถ้ายิ่งกราฟต่ำลงก็หมายความว่าปริมาณวิตามินซีเนี่ยค่อยๆลดลงเมื่อเวลาผ่านไปแค่หนึ่งวันวิตามินซีที่อยู่ในน้ำส้มเราเนี่ยหนึ่งร้อยมิลลิกรัมจะค่อยๆลดลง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 จนกลายเป็นเกือบ เหลือมิลลิกรัมเดียวคำถามก็คือถ้าอย่างนั้นเราจะทำยังไงมีสองวิธีครับหนึ่งคือทานส้มเป็นลูกทานสดเลยกับสองคือ คั้นน้ำส้มแล้วดื่มทันทีเพราะความเย็นในตู้เย็นไม่สามารถเย็นจัดจนสามารถควบคุมให้สารอาหารมันคงอยู่ได้ไหมครับอุณหภูมิมันยังสูงเกินไปมันเลยทำให้วิตามินซีเนี่ยมันสลายตัวนะครับในงานวิจัยนี้นะครับเขาจะเขียนไว้เลยว่าถ้าเรารับประทานวิตามินซีเป็นประจำในปริมาณค่อนข้างสูงกว่าปกติอ่ะต้องเข้าใจก่อนว่าองค์การอาหารและยาประเทศไทยกำหนดมาตรฐานของวิตามินซีต่อวันอยู่ที่ หกสิบ มิลลิกรัม โดยส่วนใหญ่ที่เขาเก็บข้อมูลแบบรีวิวมาเนี่ยเขาสังเกตเห็นว่าวิตามินซีส่วนใหญ่จะประมาณ สองร้อยห้าสิบ มิลลิกรัมขึ้นไปเป็นอย่างน้อยเขาพบว่ามันจะไปกระตุ้นทำให้ภูมิคุ้มกันของเราเนี่ยดีขึ้นแต่มันไม่ได้ป้องกันเชื้อโรคได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะเราต้องไปดูในงานวิจัยอื่นๆประกอบกันเขาบอกว่าคนที่รับประทานวิตามินซีตั้งแต่ ห้าร้อย มิลลิกรัมขึ้นไปจนกระทั่งประมาณถึงประมาณ หนึ่งพัน มิลลิกรัมต่อวันเนี่ยเขาพบว่าจะทำให้เราเนี่ยลดโอกาสการเป็นไข้หวัดธรรมดาและไข้หวัดใหญ่ประมาณ สิบถึงสิบสามเปอร์เซ็นต์ ข้อสี่นะครับคือเพิ่มการดูดซึมของธาตุเหล็กได้ถ้าเรารับประทานน้ำส้ม หรือน้ำมะนาวพร้อมกับมื้ออาหารใดมื้ออาหารหนึ่งมันจะเพิ่มการดูดซึมธาตุเหล็กในมื้อนั้นในงานวิจัยอันนี้ และอื่นๆจะพูดเหมือนกันหมดเลยว่าถ้าเราเอาส้มหรือมะนาวรับประทานพร้อมกับมื้ออาหารมันจะทำให้แร่ธาตุจำพวกธาตุเหล็กที่อยู่ในอาหารมื้อนั้นนะดูดซึมได้ง่ายขึ้นข้อห้าเนี่ยมีคนถามเยอะมากเลยว่ามันจริงไหมถ้าเรารับประทานวิตามินแล้วจะกระตุ้นให้เกิดมะเร็งผมบอกว่าต้องดูเป็นงานวิจัยก่อนวันนี้ผมพูดเฉพาะวิตามินซีอย่างเดียวแล้ววิตามินซีเนี่ยถ้าเราพิมพ์คำว่าวิตามินซี and นะครับ cancer อ่ะถ้าเราพิมพ์คำนี้ใน Google นะครับมันก็จะขึ้นมาให้เราอ่านเต็มไปหมดเลยนะครับแล้วเราก็ต้องเลือกเอาอ่ะสมมุติถ้าเราอยากจะดูแค่วิตามินซีเดียวเขาพบว่าถ้างานวิจัยนะวิตามินซีเนี่ยมันช่วยลดโอกาสหรือป้องกันการเกิดมะเร็งได้แต่ไม่ใช่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะถ้าเราจะลดความเสี่ยงต่อการเกิดมะเร็งเนี่ยส้มหรือมะนาวก็เป็นส่วนหนึ่งวิตามินซีเนี่ยมันช่วยกระตุ้นภูมิคุ้มกันเหมือนที่ผมพูดไปในข้อก่อนๆหน้านี้นะพอมันกระตุ้นภูมิคุ้มกันเสร็จเนี่ยมันก็เลยทำให้ผมเริ่มสนใจเรื่องเกี่ยวกับอาหารเสริมจากธรรมชาติขึ้นมาทันทีพอวันหนึ่งที่ผมมีคลินิกเป็นของตัวเองนะผมก็ผลิตอาหารเสริมขึ้นมานะครับเซตในปัจจุบันที่ผมทานอยู่เนี่ยเขาเรียกว่าเซตเพิ่มภูมินะครับเซตเพิ่มภูมิกันสำหรับผมนะจะมีอยู่สองตัวด้วยกันอันแรกคือ New ซี บี ตัว New ซี บี เนี่ยผมเลือกแล้ว ถ้าผมอยากจะได้ภูมิคุ้มกันที่เพิ่มขึ้น ผมใส่วิตามินซีเข้มข้นเข้าไป ส่วนอีกอันหนึ่งที่ช่วยกระตุ้นภูมิคุ้มกันแล้วช่วยทำให้เราแก่ช้าด้วยในความคิดเห็นของผมนะ คือ astaxanthin บวก คิว สิบ ผมก็ใส่ astaxanthin กับ คิว สิบ เข้าไปแล้วมีวิตามิน อี ในนั้นด้วยอีกหนึ่งกระปุกนะครับสองกระปุกเนี้ยกระปุกละ หกร้อยห้าสิบ สอง กระปุก หนึ่งพันสามร้อย นะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆสนใจลองทานดูนะครับ ผมให้ราคาพิเศษที่ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ ใครก็ตามที่สนใจนะพิมพ์ เก้าเก้าเก้า แล้วแคปหน้าจอ ถ้าเพื่อนๆอยากได้ราคาพิเศษ แล้วส่งฟรีทั่วราชอาณาจักรด้วยนะครับ มีวิธีการเดียวคือพิมพ์ เก้าเก้าเก้า ในไลน์นี้ แล้วเพื่อนๆแคปหน้าจอไว้ แคปหน้าจอตรงนี้ไว้เป็นหลักฐานก่อน มันจะมีมูลค่าในการเป็นส่วนลดให้กับเพื่อนๆนะครับ โอเคนะ ใครสนใจพิมพ์ เก้าเก้าเก้า ไว้